สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ โทษของการเป็นชู้ ผิดศีลข้อที่ 3 1. ทุกข์ทางใจ จิตที่เป็นปกติสุขไม่อาจคิดลงมือคบชู้ การจะคบชู้ได้ต้องใช้จิตที่เป็นทุกข์เท่านั้น เพราะรู้ๆกันทั้งโลก ทุกชาติทุกภาษาว่า เพศสัมพันธ์เป็นเรื่องบาดใจ แม้แต่การแตะเนื้อต้องตัวคนมีเจ้าของโดยความกำหนัดก็นับว่าสมควรอดสู่ใจได้แล้ว เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าจะมากหรือน้อยก็เป็นการล่วงละเมิดสมบัติต้องห้ามของผู้อื่นอยู่ดี ฝ่ายหญิงมีรูปเป็นทรัพย์ เมื่อยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ก็ต้องถือว่าทรัพย์นั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ปกครองเลี้ยงดู แต่เมื่อเติบใหญ่ขึ้นในสังคมประชาธิปไตย ที่ชายหญิงต่างเลี้ยงดูตนเองได้ อันนำไปสู่การมีสิทธิเท่าเทียมกัน ชายหญิงต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมกล่าวคือ นับแต่การมั่นหมายประกาศจองตัวกันและกันอย่างเป็นทางการ ให้นับว่าทั้งสองมีกรรมสิทธิ์ในร่างกายของอีกฝ่ายเสมอกัน ห้ามฝ่ายใดละเมิดสัญญาในการมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น ขนาดเดียวกัน ถ้าคนอื่นมามีเพศสัมพันธ์ทั้งรู้ว่ามั่นหมายแล้ว ก็นับว่าผิดศีลเช่นกัน เนื้อหนังคนเราเปรียบเสมือนอาหารอันโอชะ ที่น่าแหนหวงสำหรับเจ้าของ ถ้าต้องลักกินขโมยกินเพียงเพื่อให้หายอยาก ใจเราจะเป็นสุขไปได้อย่างไร แม้เหมือนอิ่มหมีพีมัน ใจก็อดคิดไม่ได้ว่าเรากำลังใช้มือที่สกปรกหยิบอาหารใส่ปาก ทุกคำย่อมเจืออยู่ด้วยพิษหรือเชื้อโรคอันเป็นโทษ ให้ผลเป็นทุกข์ การสังเกตเข้ามาในตนเอง จะทำให้เห็นทุกข์เป็นขณะขณะอย่างชัดเจน ทุกข์เริ่มต้นตั้งแต่เมื่ออยากมีเพศสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของ สังเกตเข้ามาในตนเอง จะเห็นขัดแย้งกับส่วนลึกที่ยังมีมโนธรรม และมโนธรรมจะส่งแรงต้านความอยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้เสมอ ทุกข์จะทวีตัวขึ้นเมื่อตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของ สังเกตเข้ามาในตนเองจะเห็นเหมือนใจ เริ่มก้าวพ้นเขตสว่างเข้าสู่แนวสนธยา ถึงแม้รู้สึกว่ามืดลงทุกที แต่ความตื่นเพลิง ไปกับจินตนาการที่เร้าใจ ก็รุมหลังเรา ให้มุ่งหน้าไปเรื่อย เยี่ยงคนไม่กลัวความมืดในป่ารกชัย เพียงเพราะได้กลิ่นยั่วใจของเหยื่อล่อจากที่นั่น ทุกข์จะทวีตัวขึ้นอีกเมื่อพยายามมีเพศสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของ สังเกตเข้ามาในตนเองจะเห็นเป็นการฝืนใจ เค้นราคะขึ้นมาเอาชนะความกลัวถูกปฏิเสธ หรือกลัวถูกด่าทอ หรือกลัวถูกจับได้ ทุกข์จะทวีตัวขึ้นถึงขีดสุดเมื่อลงมือมีเพศสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของ สังเกตเข้ามาในตนเองจะเห็นความหน้ามืดดับสำนึกผิดชอบชั่วดีลงราวกับทั้งชีวิตเหลือแต่การเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณไม่ต่างจากสัตว์โลกทั่วไป ทุกข์จะไม่จบโดยง่ายแม้เมื่อมีเพศสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของสำเร็จสังเกตเข้ามาในตนเองจะเห็นเป็นความรู้สึกไม่ดีน่าดูถูกผิดที่ผิดทางหรือกระทั่งชวนให้ขยะแขยงและที่สำคัญคือรู้สึกว่าต้องหลบๆซ่อนๆจะให้ใครรู้ไม่ได้โดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าของ ถ้าคนมีเจ้าของไม่ค่อยมีเสน่ห์ทางเพศนักสำนึกผิดชอบชั่วดีของเราจะกลับมาเร็วและรู้สึกแย่กับพฤติกรรมของตนเต็มที่แต่ถ้าคนมีเจ้าของเป็นพวกมีเสน่ห์ทางเพศสูง สำนึกผิดชอบชั่วดีของเราจะถูกกดไว้ใจจะทะยานต่อตามแรงฉุดจากเสน่ห์ทางเพศของฝ่ายนั้นกระทั่งพุ่งริ้วไปบนเส้นทางเห็นผิดเป็นชอบสำคัญกว่ากงจักรเป็นดอกบัว กว่าจะรู้สึกตัวว่าหลงเดินบนเส้นทางอันเน่าเหม็นและระทมทุกข์ก็ตกอยู่ในเงามืดจนยากจะคำหาเส้นทางใหม่เสียแล้ว 2. การสั่งสมบาปดังที่ทราบแล้วว่าความมืดเป็นเครื่องหมายของบาปเราก็สามารถสำรวจใจตนเองแล้วทราบได้ว่าการผิดประเวณีเป็นบาปเพราะไม่มีการผิดประเวณีครั้งใดที่ทำให้จิตของเราสว่างขึ้นมีแต่จะหม่นหมองลง กับทั้งไม่มีแก่ใจคิดอะไรได้ในทางดี ในทางที่เจริญเอาเลย แรงผลักดันให้ผิดประเวณีได้คือราคะราคะต้องชนะความยับยั้งชั่งใจทางเพศจึงขับให้เราก่อบาปโดยการผิดประเวณีความยับยั้งชั่งใจทางเพศเป็นสิ่งที่มนุษย์มีกันโดยธรรมชาติแม้แต่เด็กเพิ่งรู้ความก็ทราบว่าไม่ควรให้คนแปลกหน้ามาจับต้องอวัยวะเพศของตน และตนก็ไม่ควรถือวิสาสะไปลูบคลำอวัยวะเพศของใคร การกล้าทำถือเป็นความทะลึ่งผิดธรรมดาที่น่ากลัวก็คือบาปสามารถสั่งสมตัวได้นั่นหมายความว่ายิ่งผิดประเวณีมากขึ้นเท่าไหร่ใจก็ยิ่งยับยั้งชั่งใจน้อยลงเท่านั้นมองไปทางไหนใครต่อใครกลายเป็นวัตถุทางเพศที่น่าลิ้มลองไปหมดต่อให้รู้ทั้งรู้ว่ามีเจ้าของแล้วก็ไม่สนไม่รู้สึกว่าเป็นกำแพงกีดขวางที่มีสาระสำคัญอันใดเลย แม้แกล้งเอาไหลไปเฉียดแขนคนที่เราเห็นอยู่ว่าเดินมากับคู่ของไหล่ของเราก็ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องรับเชื้อโรคทางวิญญาณแล้ว เมื่อเพาะเชื้อโรคแล้วลุกลามใหญ่โตจนครอบใจไปทั้งดวงเราจะรู้สึกว่าตัวเราสกปรกแม้อาบน้ำชำระสะสางกายได้สะอาดสะอ้านก็เหมือนทั้งตัวเต็มไปด้วยย่างเหนียวเหนอะ ที่แกะไม่ออกบางคนถึงขั้นมีกลิ่นตัวเหม็นๆแปลกๆฟอกถูด้วยสบู่หอมกลิ่นเหม็นก็ไม่หายเลยทีเดียว ความคิดในทางผิดประเวณีจะลดความฉลาดในการหาคู่แท้ให้ตนเองหรือแม้แต่เจอคู่แท้แล้วก็ไม่ฉลาดในการรักษาไว้บาปที่พอกพูนขึ้นจะทำให้เราสำคัญไปว่าชีวิตจะมีสีสันต่อเมื่อได้ลิ้มรสเพศสัมพันธ์แปลกใหม่ไม่รู้จบ ฉะนั้นเพียงไม่ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะเว้นขาดจากการผิดประเวณีก็นับว่ามีโทษแล้วเพราะเมื่อเราถูกเร้าใจให้เกิดราคะอย่างแรงกล้าความยับยั้งชั่งใจทางเพศย่อมลดระดับแทบไม่เหลือ ยังผลให้สติภาคเรือนลงเปิดช่องให้ราคะเข้าครอบงำจนโง่เขลา หลงนึกว่าบาปแห่งการผิดประเวณีเป็นสิ่งสมควรทำยิ่งกว่าบุญแห่งการระงับราคะ ขอเพียงสบอารมณ์เหมาะแม้แต่ก่อคดีข่มขืนชำเราก็ยังเป็นไปได้ 3. ความเป็นอยู่ที่เลวร้าย ไม่มีความรู้สึกอ่อนแออันใดย่ำแย่ไปกว่าความรู้สึกอ่อนแออันเกิดจากการเป็นชู้เพราะบาปข้ออื่นยังทำลงไปด้วยจิตใจแกร่งกล้ากันได้เช่นเราอาจฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยกำลังกายและกำลังใจที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้เราอาจขโมยของด้วยการตั้งใจระมัดระวังเราอาจโกหกด้วยความคิดอ่านฉลาดแหลมคม เราอาจกินเหล้าเพื่อกระตุ้นความฮึกเหิม แต่ถ้ายอมถอดเสื้อผ้าทิ้งความอายลงพื้นและเอากำลังกายกับสติปัญญาไปทิ้งในบ่อกามสกปรกเราจะพบความ เปลี้ยเพลียอ่อนล้าทางกาย หลังเสร็จกิจทางเพศ และเกิดขึ้นพร้อมกับความไร้สำนึกยับยั้งทางเพศ ก่อให้เกิดผลเป็นความมึนงงปวกเปียกและเชื่องแฉะไร้แรงเหมือนกำลังใจจะทำอะไรดีๆหรือกำลังใจจะต่อต้านความคิดที่ชั่วร้ายดูเหือดแห้งไปจากเราเสียเกือบหมด เมื่อบาปจากการผิดประเวณีถูกสั่งสมมากแล้วผู้ผิดประเวณีย่อมเลื่อนฐานะเป็นหญิงร้ายหรือชายโฉดดูเผินๆเหมือนกราดโลกไม่ยียังกับความประพฤติผิดใดๆ แต่ที่แท้บาปหนาจนความรู้สึกด้านชากว่าใครๆความด้านชาของหญิงร้ายและชายโฉดเกิดจากการหมักหมมคราบสกปรกทั้งทางกายและวิญญาณ จึงย่อมเกิดให้เกิดกระแสในตัวที่น่ารังเกียจชวนให้รู้สึกคลื่นเหียดกับความสกปรกเน่าเหม็นเฉกเช่นหนูในเล้าที่จำต้องกินอยู่อย่างสกปรกเกือบตลอดเวลา การผิดประเวณีแต่ละครั้งถือการไม่ให้เกียรติคือการไม่ให้เกียรติผู้อื่น ซึ่งก็มีผลสะท้อนให้นับถือตนเองน้อยลง พูดง่ายๆว่าได้สมบัติทางเพศของคนอื่นมา เพื่อเสียความนับถือตัวเองไป จิตของหญิงร้ายและชายโฉดเปรียบเหมือนคนที่จุ่มศีรษะลงไปใน เมือกลื่นจนชุ่มโชก ย่อมไม่ได้รู้สึกถึงความแห้งสบาย แม้จมูกได้กลิ่นหอมของสวนดอกไม้ แต่ใจลึกๆ ก็เหมือนได้กลิ่นเหม็นของกามผิดๆอยู่เกือบตลอดเวลา จิตที่ชุ่มด้วยเมือกกลิ่น ย่อมเหมาะกับภพใหม่ที่สกปรก ต่ำ ชั้น เต็มไปด้วยความน่ารังเกียจ น่าอึดอัดระอาย และอาจถึงขั้นเน่าเฟะ ถ้ายังมีวาสนาพอจะเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ ก็ย่อมเป็นที่ชิงชังของผู้พบเห็น ราวกับว่าใครเห็นก็อยากเขี่ยทิ้งด้วยเท้ากันหมด สภาพเช่นนั้นย่อมยากที่จะผูกมิตร แต่ง่ายที่จะผูกเวร ดึงดูดคนและสัตว์ให้อยากเข้ามาด่า เข้ามาว่า เข้ามาทำร้ายเป็นขบวน ความผิดทางเพศย่อมนำไปสู่ความผิดปกติทางเพศ ถ้ามีวาสนาได้เป็นมนุษย์ก็อาจรังเกียจเพศของตน และอยากเป็นอีกเพศหนึ่งแทน หรือโตขึ้นถูกดึงดูดเข้าสู่วิถีทางการเบี่ยงเบนทางเพศได้ เป็นที่ทรมานใจของตนเองเนิ่นนาน หากตายเยี่ยงชู้ผู้ยังไม่อิ่มไม่พอกับการผิดประเวณี ไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แต่ยังพอมีบุญพยุงไม่ให้ร่วงหล่นถึงนรก ก็อาจไปเสวยภพของพวกรักความสกปรกระดับเดรัจฉานภูมิเช่น หนอนในส้วมเป็นต้น แต่หากตายเยี่ยงหญิงร้ายและชายโฉดผู้ล่อลวงใครต่อใครเข้ามา รวมบาปแห่งการผิดประเวณี ไม่เห็นแก่หัวอกหัวใจเจ้าของบ้างเลย ก็จัดว่ามีความเหมาะกับสภาพความเป็นอยู่อันเสียดแทงเจ็บแสบ ดังเช่น นรกภูมิสถานเดียว ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ